เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่นานๆก็จะผ่านมาบ้านนี้ทีหนึ่ง ห่างจากบ้านเราประมาณ10 กว่ากิโล แต่ว่าอยู่บ้านใกล้พี่ตูลูนะคะ <laughs> นี่ เหลือ80 มัดสุดท้ายนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
ลูกบานโกงเท่านั้นบานกินตัวที่ทาลองยองตัวบานกินตูบานกินตูตามตูตูกินตู มาเลยกิโล กิโลนงนุกคุณทาแบบนายจองบัตร โล ลูกตาในวันนี้ ค่ะตรงนี้กิโลนงกองอยู่
เพิ่มเติมได้เด้อ
เคยนี่แม่ประมาณ
เขาเจอกันสองคนเขาพูดคอมเมนต์ใส่กันด้วย ยายสองคนเขาเจอกันเขาพูดคอมเมนต์
เลย เอ๊ะ ที่คอยมาดู ในกองดู ในกลางกองดูตลาด
อันนี้บุญโชค บุญโชคไม่ได้ไปไหนเลยตาไม่ได้ไปอยู่สวนเหรอ
เขายังไม่เรียก
อ๋อ
แต่ว่าเขาเรียกเขายังไม่เรียก
ช้างงาเนาะ หางานยากใช่ไหม
มันจะไปรับช้างงาน
อ๋อ ช้างงาแปลกเนาะในสวนเขาไม่ค่อยรับยายสีนวลบอกยายยายฉันเคี้ยวเองได้ <laughs> แล้วก่อนนะยายสีนวลยายสีนวลก็มาจากพัทยา
เจอเลย ยาย่า
ตกงานยาวเลย เมื่อก่อนอยู่แถวไหนตา
นะ
พัทยาบอก
พัทยาครับ
อ๋อ
แต่ก่อนอยู่พัทยา
ตั้งแต่โควิดก็มานี่เลยเนาะ มาอยู่บ้านหลายปีนะคะสมโชคไอ้บุญโชค พลายบุญโชคนะคะลูกของ ใช่เป็นแม่ลูกกันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เพิ่มเติมได้จ้ะแม่ไปแล้วไปต่อนะคะไปบ้านแม่สีนวลนะคะย่ากับแม่มิวนะคะ เกิดมาหล่อก็ลำบากเลยพี่บุญโชค น้องบางส่วนเขาไม่รับช้างงานนะแม่ สวัสดีครับ ถ้าอยู่บ้านแบบหล่อๆนะไม่ต้องไปทำงาน อยู่บ้านแบบหล่อๆคุณตาโยนให้เยอะเลย <coughs> อยู่ใกล้น้องสายทองไหมสองน้องสายทองเดี๋ยวเราก็ไปอีกเส้นหนึ่ง น้องสายทองก็เข้าหมู่บ้านช้างแล้วก็ออกไปอีก10 กิโล เพราะว่าเราจะไปบ้านใครอ่ะบ้านน้องมันนี่น้ำเพชรอ่ะเราก็ไปอยู่แม่ บ้านสายทองสาวเหียนคิดถึงสาวเหียนเนาะ พอดีก็ทำบ้านใหม่แล้วสาวเหียนไม่ได้อยู่ที่เดิมเลย วันนี้มีออเดอร์ไปบ้านนั้นอยู่ เพราะว่ามีกล้วย2 ถุง เราต้องเข้าหมู่บ้านช้างก่อนแล้วก็ออกจากบ้านช้างไปอีก10 กว่าโล มีคุณแม่ก็สั่งกล้วยให้น้ำเพชรมันนี่2 ถุงอยู่ ใช่นะคะคุณแม่บ้านนี้เลี้ยวซ้ายมา บ้านนี้มาเลี้ยวซ้ายห่างจากบ้านเรา10 กว่าโลแล้วก็กลับเข้าหมู่บ้านไปเลี้ยวขวาไปบ้านทรายทองไปบ้านนู้นแหละ บ้านน้ำเพชรมันนี่ก็อยู่คนละเขต เย้ คุณแม่ให้อีก20 มัดคุณตา ขอบพระคุณคุณแม่สุนีค่ะ เย้
ขอบคุณคุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมแล้วลูกแล้วขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบุญโชคได้อีก20เหลือ60แล้วนะคะขอบพระคุณคุณแม่สุนีค่ะแม่ มวยเปียไปปูน ปะเปี้ยหมอ20เท่าไหร่ฮะเขมร
เก้า
เขมร
เอาคุย
ฮะ
เอาคุย
มาเพื่อยมาเพื่อย มาเพื่อยมัด
มาเพิ่มติด
มาเพื่อยมัด
ขอบคุณจ้าขอบคุณ
คุณ <laughs> แม่ภาษาเขมรมาแล้วนะคะมาเพื่อยมัด
เอาคุยบัตร
คุณแม่สุนีเพิ่มอีก20จ้า
โอ้ยขอบคุณแม่สนี 20 20
ยายขแมบาเต้
ก็แบบนี้
มาเพื่อยบายมาเพื่อยบาย
มาเพื่อยใบคืออะไร
มาเพื่อยบายคือ20 มัด
มาเพื่อยใบ
เพื่อยบาย
จ้า ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ บ้านไม่ใช่ค่ะคุณแม่บ้านท่าม่วงจ้ะแม่อันนี้อยู่บ้านท่าม่วง บ้านท่าม่วงห่างจากบ้านช้าง10 กว่ากิโล แม่แทมมี่แม่แทมมี่บุญโชคจ้ะแม่ บ้านแม่แทมมี่บุญโชคนะคะ เหลือ60 ไม้สุดท้ายมาเด้ท่านไหนจะปิดนะคะ บ้านแม่แทมมี่บุญโชค จริงๆถ้าเราจะทำมันก็ไม่ยากเพราะว่ามีผู้ใหญ่เขายื่นมือคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เคยได้ยินว่าคุณแม่เขาดังมาก ตายายที่เขาไลฟ์อะตอนเย็นอะ ช่องนี้เขาดังนะ ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้ววันนี้ที่นี่มืดละ <laughs> อยากขึ้นเลยแม่ จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเลยมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วย ช้างชื่อแม่แทมมี่ใช่ค่ะเชือกนั้นค่ะคุณแม่ชื่อแทมมี่ เชือกนี้ชื่อแทมมี่เชือกนี้ชื่อบุญโชค อยู่ฝั่งบุรีรัมย์นะคะแม่ เมตตาได้นะแม่จ๋า แม่ไม่คิดจะหนีกลับมาจ่ายทีละใช่ค่ะคุณแม่แค่ตอบแค่คุยว่าเอออย่างงี้อย่างงี้เราเป็นคนไม่อะไรอยู่แล้วเราเข้าใจเนาะบางทีอาจจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ได้ติดหรอกเพราะว่าเราก็ยังเห็นทุกวัน เขาช่วยเยอะด้วยนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมต้องเทกันอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเขาก็ช่วยบ้านอื่นเยอะมากเลยนะ แต่ก็คือทำไมต้องเทกันไปดื้อๆอะไรอย่างงี้เลยไม่เข้าใจอะไร ก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้ติดปัญหาเรื่องเงิน แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเทไปดื้อๆเลย ใช่ค่ะช่วยบ้านอื่นด้วยบรื้อร้อนตัวเลยไหม <chuckles> ใช่ค่ะคุณแม่เห็นทุกวัน คืออย่างน้อยจะไปช่วยใครเราก็ไม่ได้ว่าแม่เราไม่ได้ว่าเลย แค่บอกว่าเอออย่างงู้นอย่างงี้ ไปช่วยใครก็ไม่ว่าก็แค่ขอแค่แบบอย่าเทเราแค่นั้นเอง จะทยอยหรือจะอะไรก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าเลย แต่คิดถึงเสียงแม่จ๋าจังเลย <chuckles> แม่จ๋า ร้านหรือช้างที่ไลฟ์นะคะ ช้าง คุยกันได้เรื่องแบบนี้ <chuckles> น้องคุณแม่จ๋าแม่แทมมี่จ๋าแม่แทมมี่กับบุญโชคนะคะ อันนี้คือบุญโชค อันนี้คือแม่แทมมี่ นี่คุณตาคุณยายเขาไลฟ์นะตอนกลางคืน ไปบ้านไหนต่อเนี่ยไปบ้าน ยายศรีนวลนะคะแม่ใกล้ๆนี่แหละ